แบบนี้ผมไม่เรียกทุเรียนนะฮะผมเรียกทุเรศครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง
สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับช่องบ่าวที่บ้านทุเรียนมุกดาหารนะครับวันนี้นะครับจะมา อ่าอัปเดตนะครับ หลายคนนะครับ อยากรู้นะครับผมมาอัปเดตล่าสุดให้ดูนะครับสวนทุเรียนของผมนะครับอายุสี่ปีนะครับ ผมจะพาไปอัปเดตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะพาไปดูนะครับ ทุเรียนนะครับ ที่คนที่เป็นญาติกันกับผมนี่แหละเป็นยายที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับแกปลูกต้นทุเรียนไว้นะครับแกปลูกพร้อมกันกับต้นที่ผมชอบทำคลิป ประจำก็คือต้นหน้าบ้านอายุประมาณสองปีแกปลูกก่อนก่อนผมอีกนะครับ ก็ตามภาษาคน เฒ่าคนแก่ปลูกนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมผมไปเห็นแล้วผมกล้าเรียกได้เลยว่ามันไม่ใช่ทุเรียนครับ แต่มันคือ อะไรไปชมครับอายุก็เต็มเก้าเดือนแล้วนะครับ เป็นกิ่งข้างนะครับ ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกชมนะครับใบก็ อยู่ในช่วงใบเพสลัดนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าทำไมใบมันเหลืองแบบนี้นะครับก็คือใบมัน อยู่ในช่วงใบเพสลัดนะครับก็คือเป็นช่วงที่ กำลังจะเป็นใบแก่นะครับ ก็เป็นช่วงที่เหมาะ แก่การ ฉีดทางใบมากที่สุดก็คือช่วงนี้นะครับ ก็คือช่วงเวลานี้นะครับมาดูนี่ครับ กิ่งใบใหญ่ๆหนาๆนะครับ ปลูกแซมกับพวกพืชผักสวนครัว แบบนี้ครับ ก็มันมีข้อดีนะ การปลูกแซมกับพวกพืชผักสวนครัวแบบนี้นะครับ ถ้าเรา ปลูกแบบธรรมชาตินะครับก็ให้ธรรมชาติมันจัดการกันเองนะครับ ถามว่ากลัวพวกเพลี้ยพวกแมลงไหมนะครับ ก็ เรื่องนี้ก็ไม่ น่ากังวลนะครับก็ดูสังเกตดูจากต้นนี้นะครับอ่ะนี่ครับต้นนี้นะครับ มแมลงนูนกินนะครับ ไม่เหลือนะครับแต่ต้นทุเรียนของเรานะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เราอยู่ที่การควบคุมมากกว่านะครับ ก็มาดูก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกชมเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นกิ่งข้างเหมือนกันนะครับก็อายุเท่ากันนี่แหละครับเท่ากัน แต่ต้นนี้นะครับรู้สึกว่ากิ่งมันจะออก เยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาแต่งมาเลือกกิ่งอีกอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกชมเดี๋ยวผมพาไปดูสวนทุเรียนนะครับ นี่ครับ ก็ การฉีดทางใบก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับฉีดช่วงนี้นะครับ ส่วนนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกมือใหม่หลายคนสงสัยนะครับว่า อ่าสปอร์นะครับ เป็น อ่าใยสีเขียวลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกหลายคนอาจจะกลัวนะว่ามันคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้า ในสวน ทุเรียนของเราหรือภายในบริเวณโคกทุเรียนของเรามีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาอย่างบ่อยนะครับ อย่าง สม่ำเสมอนะครับ ก็คือนะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับจะ เกิดสปอร์เป็นสปอร์มาคุม บริเวณโคนทุเรียนหรือรากทุเรียนเรา ในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นข้อดีนะครับมันมันเป็นข้อดีก็คือนะครับถ้า มันมีปัญหาเรื่องพวกเชื้อราไฟทอปธอร่าลงมาบริเวณ ลำต้นทุเรียนนะครับ พวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็จะทำการ ก็จะแตกสปอร์ไปกินพวกเชื้อราที่มัน มีปัญหา นะครับกับต้นทุเรียนนะครับก็คือไม่ต้องกังวลอะไรนะครับก็คือ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เห็นขึ้นเขียวๆแบบนี้ครับพยายาม รักษาความชื้นพยายามใส่อินทรีย์วัตถุให้มัน สม่ำเสมอนะครับ รักษาความชื้นนะครับเนื่องจากเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับโดนความร้อนไม่ได้ก็จะทำให้ ตายนะครับ และนี่ก็คืออีกต้นนะครับ ก็คือนะครับกำลังจะแตกยอดนะครับ ต้นนี้ครับที่ผม ทำคลิปให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับลองใส่ใส่ปุ๋ยคอกดูนะครับเพื่อนสมาชิกหลายคนสงสัยว่าใส่ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตรง ที่โคนมันนะครับเนี่ยที่ผมใส่ไปก็ นี่ครับ ก็รู้สึกว่ามันจะเป็น อ่า ดินมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากมันมีไส้ไส้เดือนนะครับ ระบบนิเวศ มันมีไส้เดือนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผม ดูรากทุเรียนกันนะครับ นี่ครับ เราใส่ได้นะครับใส่ได้แต่เป็นพวก ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกก็สงสัยนะครับ จะหมักด้วยอะไรนะครับ ส่วนตัวผมถ้าจะหมักเองนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเราเอามาหมักแบบนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มีผลกระทบตามมาภายหลัง สมควรอย่างยิ่งต้องหมักด้วยสารเร่งซูเปอร์พอดสามนะครับสารเร่งซูเปอร์พอดสามถามว่าไปเอาได้จากจากที่ไหนนะครับก็คือ เกษตรอำเภอหรือ กรมพัฒนาที่ดิน ใกล้บ้านของท่านนะครับ ไปเอาฟรีได้เลยนะครับแจกฟรีนะครับสารเร่งซูเปอร์พอดสามนะครับหลายคนหมักด้วยพอดหนึ่ง หรือหมักด้วย อี เอ็ม นะครับถามว่ามันหมักได้ไหมมันหมักได้ครับแต่ มันแค่เปลี่ยนจากปุ๋ยคอกให้เป็นปุ๋ยหมักเฉยๆนะครับแต่ มันก็ไม่สามารถที่จะ ไม่ยืนยันว่าจะป้องกัน โรคเชื้อราทางดินได้หรือเปล่านะครับ ปัญหา อยากให้ชัวร์ที่สุดก็คือสารเร่งซูเปอร์พอดอสามครับก็คือชัวร์ที่สุด หมักเอามาใช้มันจะไม่ไม่ไม่มีผลกระทบแน่นอนนะครับอันนี้ยืนยันนะครับจากที่ผมใช้เอง ทำเองหมักเองนะครับก็มาให้ เพื่อนสมาชิกรับชมกันนะครับ ต้นนี้ก็อายุเก้าเดือนเหมือนกันนะครับ ดูการแตกยอดนะครับยอดจะพุ่งเลยครับ ก็คือเป็นทุเรียนกิ่งข้างนะครับตัวนี้ ทุเรียนกิ่งข้าง สูงก็ท่วมหัวผมแล้วน่าจะประมาณสองเมตรกว่าหรือสามเมตรมั้งต้นนี้ มา อัปเดต สวนทุเรียนนะครับหลายคนอยากสงสัยนะครับเราก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผม พาเข้าไปชมนะครับเป็น ทุเรียนอายุสี่ปีนะครับ โตไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากมันมีปัญหาเมื่อปีที่แล้วนะครับไม่ได้มีระบบน้ำนะครับ เพิ่งวางระบบน้ำเมื่อ ปีนี้นะครับ เมื่อปีนี้เมื่อช่วง หนาวเมื่อปีที่แล้วผมเพิ่งวางระบบน้ำเมื่อหนาวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งวางได้ยังยังไม่ถึงปีนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยสวนนี้เลยครับมีอาการใบไหม้นะครับ ครึ่งสวนเลยดีที่ไม่ตายนะครับ นะครับต้นนี้นะครับที่ผมถ่ายเมื่อคืนให้ดูนะครับต้นนี้แหละครับ เป็นคลิปสั้นนะ นะครับฝั่งนี้จะมีปัญหานะครับ มันไม่มีแนวกันลมนะครับ มันไม่มีแนวกันลม ก็คือตอนนี้ก็คือกำลังปลูกต้นสักต้นยางนาไว้อยู่นะครับเป็นแนวกันลมฝั่งนู้นมันมีป่ายางนะครับ ภูภูมันอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆเองนะครับ ครับ มันก็เลยมีปัญหาตัวไม่เท่ากันนะครับต้นนี้มันอายุสี่ปีแล้วนั่นนี่ ที่เพื่อนสมาชิกเห็นนี่อายุสี่ปีแล้วนั่นนี่ แต่ส่วนมากต้นโตๆมันจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ นี่แหละ ก็ระบบน้ำก็เพิ่งมาเดินนะครับ ก็เป็นหัวสปริงเกอร์สองหัวนะครับห่างหนึ่งเมตรนะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกชมนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามัน สวนนั่นนะครับหญ้าก็ยังไม่ได้ตัดนะครับจะปล่อยไว้ก่อนนะครับ ต้นที่สวยๆโตๆก็กำลังจะขึ้นนะครับกำลังจะ เริ่ม ได้แล้วนะครับ คิดว่าอาจจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วเนื่องจากปีที่แล้วมันไม่มีระบบน้ำทั้งทั้งสวนเลยนะดีดีที่มันไม่ตายนะครับ ปีนี้ก็กำลังจะ ลงตัวกำลังจะเข้าที่นะครับมีระบบน้ำแล้วนะครับ ก็อัปเดตเพื่อนฟ้าที่ชมกันนะครับ ครับส่วนต้นนี้นะครับพอดี มียาย อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ แก มาเห็นทุเรียนของผมนะครับที่ปลูกอยู่หน้าบ้าน ที่เคยทำคลิปให้เพื่อนสมาชิกชมดูนะครับว่า ทำยังไงมันสวยนะครับแกก็เลยวานให้มา ดูทุเรียนให้แกหน่อยแกบอกว่า ต้นมันโตดีที่แรกผม ผมก็นึกว่าแต่ต้นมัน โตดีมันสวยนะครับ แกบอกว่า มันโตอยู่ลำต้นมันใหญ่แต่ทำไมมันไม่ค่อย สวยเหมือนของผมนะครับ นี่ครับหลังจากที่ผมมาดูนะครับสภาพนะครับ แกบอกว่าแกปลูกไว้สามต้นนะมันเรียงกันแต่ว่ามันตายหมดแล้วมันมันเหลือแค่นี้ครับ นี่ครับ ผม ผมเลยถามว่า อ่า ได้บำรุงได้ใส่ปุ๋ยไหมนะครับ แกบอกว่า ไม่เคยใส่ปุ๋ยรดแค่น้ำนะครับ นี่ฮะ แบบนี้ผมไม่เรียกทุเรียนนะฮะผมเรียกทุเรศครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับ กิ่งแห้งหมดครับ แต่ไม่ตายนะ เออ นะครับ ปลูกอยู่หลังป่ามันนะครับนี่นี่ป่ามันสำปะหลังแกนะครับ แบบนี้ผมไม่เรียกทุเรียนนะ ผมเรียกทุเรศนะครับ เดี๋ยว ผมมาเห็นของแกแล้วผมก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า ผมจะ ทำได้ไหมนะครับสามารถจะผมว่าจะฟื้นต้นนี้ให้แก ดูนะเดี๋ยว หลังจากผมทำคลิปเสร็จผมผมจะเอาปุ๋ยของผมมาใส่ดูสัก หนึ่งกำหรือสองกำมือดูนะครับ เนี่ยดูโคนต้นของแกนะครับ นี่ครับ โคนต้นก็ใหญ่อยู่นะ โคนต้นก็ใหญ่อยู่ โคนต้นนี้ใหญ่เลยครับ ใหญ่ดีนะครับ แต่งงนะครับ มันไม่ตายนะครับ ไม่เรียกทุเรียนนะแบบนี้เขาเรียกทุเรศนะครับ นะครับ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงรอดมาได้ทุก ทำไมถึงรอดมาได้นะครับ ถ้าถ้าเป็นทุเรียนผมนะถ้าเป็นทุเรียนผมที่ผมถ้าเป็นทุเรียนผมปลูกเนี่ย ผมถอนทิ้งผมปลูกใหม่เลยนะครับ ถ้าอ่าไม่ไม่ปลูกใหม่เสียดายก็ เอาปุ๋ยมาใส่มันซะตัดแต่งกิ่งใหม่ก็ อาจจะพอฟื้นขึ้นมาได้นะครับก็ อัปเดตพัฒนาชี้ชมกูดูนะครับ ประมาณนี้ครับ